ช่องช่องนี้ครับ ฝีมือผิวไม่ธรรมดา แต่ถ้าเขามา PVP กับผมล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้า PVP PVP ไหมครับเขาไม่ธรรมดา ถ้าเขามีมา PVP กับผมอะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะครับ ใครจะไปรู้
โอเค
โอเค อันนี้คอมเมนต์ได้เลยป่ะนะโอเค ตอนนี้ผมไปตามอย่างนี้นะครับ คือคอมเมนต์นะอ่านดูเลย ให้พี่เล่นไหมครับ Hardcore the man for the fuck ได้ไหมครับ Hardcore the man from the fuck ให้ดูนะแล้วผมขอ PVP กับเขาไปหน่อย แล้วดูที่เขาจะยอมรับการ PVP กับผมหรือเปล่า ถ้าเขายอมรับแปลว่าเขาโหดจริง แต่ถ้าเขาไม่ยอมรับ ตัวใครตัวมันแล้วกัน คือสเต็ปการ PVP ผมได้ไปดูมาแล้ว เขาก็โหดจริงนั่นแหละ
สรุปคือวิ่งไม่ได้แล้วนะ ไม่เล่นแม่งแล้วไอ้สัตว์
เอ้า เอาเกมเฉย <laughs> เอาเกมเฉย
เด็กกระโปรงน้ำลายยืดมา เอาครับสาว ฮัลโหลสาว